แต่งเมดเต้นกลางห้างตบทุกคนจูบทุกคนกระโดดตึกตายมีแค่นี้ครับ ที่จริงมันมีคำว่าตายแต่เพิ่มเติมไปหน่อยนิดนึงเพื่อแบบ อย่างชอบเลยฮะ ต่อไปเราท้าเธอด้วยนะ เต้นเมดเพลงน่ารักน่ารัก ถ้าอย่าทำให้คือเราจะมาพูดแบบ คำท้าที่คนเขาให้ท้าเรานะ แล้วก็ เราทำให้หมดทุกอย่างแล้วก็อันนี้มาดูท้าที่มันตลกๆเนาะ ก็คือเราเพิ่มเติมคำที่มันตลกๆลงไป กระตุกนึงทำไมวะ <laughs> กระตุกทำไมไม่รู้ ทุกคนมีคนบอกว่าเปลี่ยนมาต่อใช่เปลี่ยนมาเป็นชาย ตัวเป็นหญิงแต่มาเป็นชาย ที่จริงเราใช้สองมาร์นั่นแหละแค่ปรับปรุงอะไรใหม่ เนาะ <laughs> พูดไม่ออกไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ งั้น ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะกัน กดติดตามกันเยอะด้วยนะ <laughs> อันนี้พูดแบบไม่ค่อยไม่แบบมันพูดไม่เยอะ เป็นคนไม่กล้าพูดงั้นขอไปก่อนนะฮะบาย